เป็นไหน
มีการเดาทรงไทยพร้อม
บ้านมาถอดแบบมาแต่ไม่ไงค่ะแท้
อันถอดแบบแนวไหน
นี่แล้วนี่แล้วเด้าว่าเขาเพ่งจังสี่แล้ว
เออเห็นเดาว่าเขาเพ่งยังสี่บัดย้อนน้ำกันดีๆสี่จนเลินบนเล่น
เบิ่งไม่ปะครับเบิ่งไม่ปะ
เอาคือ
เบิ่งอยู่ครับ
ตื้อตื้อ
อีตองมาดิมึงมาเบิ่งมึงคือเขินมึงคือวางมาเขามานี่
เบิ่งจังไหนเด็กเก่าแล้วกับมาจากศรีสะเกษนี่นะ
ว่า
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
อำบักอันนั้นเดหนีไปบวชแล้วอันเด อย่าไปหัวซ่านะครับเอาพี่น้องนะอันนี้คือรอบอุ่นเครื่องเนาะแล้วก็ยังขอกำลังใจจากพี่จากน้องตอนนี้ในกลุ่ม สามพันสี่ร้อย คนนะฮะ
ค่ะ
อยากให้พี่น้องซอยสนับสนุนเพื่อเขามาเบิงเฮ้าเอาการแสดงเอาความสุขเพื่อแลกนำใจของพี่ของน้องร้อยยี่สิบแปดบาทหวังว่าสิได้รับความเมตตาจากพี่พี่น้องๆเฮ้าให้การสนับสนุนแล้วก็มาต้อนรับมาฟังเพลงเพราะๆนะครับเพลงที่มีคุณค่าจากแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็การแสดงของศิลปินของหมอลำใจเกินร้อยนะครับสลับซับเปลี่ยนกันมาเมื่อนี้หนุ่มนิรันดร์ตั้มสุภชัยต้าวัชรากรนะฮะน้องยาหยีอาร์ตอัตชัยเจมบอนอธินันท์แล้วก็อุ้ยอรุณีครับเอาเริ่มต้นจากผมช่วงนี้สามสิบนาทีไล่กลุ่มเปิดเอิญพี่น้องเขากลุ่มครับ
จ้า จะเพลงศาสตร์เด้อ
เอาเอาลองเบิ่งจากเพลงสีห้องเพลงหยัง
อีหลาสิลองเพลงหยังด้วย
เอาเอาเพลงหยังลง
ปลายฟ้าปลายฟ้าดังเลยตอนนี้เออ
เศร้า
เอาไปไม่หยัง
อันนี้คือจะขึ้นไปบ่หอดปลายดอกกูว่า
เอามันเนื้อหาของเพลง
ว่าขันงามันอ่อนมันสิขึ้นได้ตี
เอาฟังเสียงสะกอนปกติกันคนผู้ให้นี่เสียงดีนี่ดูถูกบ่ได้
เออมึงเห็นบ่ปักลั่นผู้ให้เสียงดี
ตอนหกด้วยค่ะตอนหก
เออเอาเอากีฬาโชว์โชว์พลังเสียงออกมาเลยผู้ใหญ่ๆยังสีเสียงคือสีกว้างสีสูงดีสนอก
ต้องห่วงแหละ
เอา
เอาว่าเบิง
ขึ้น
มาส่งเจ้าไว้สมีลา ลายฟ้า ให้เขาพา
อย่าว่าแต่เขาสิผ้ายางเถอะแต่มันยางผู้เดียวกันยางบ่ไหว
แม่นมดิบ
ไม่ยังน่ะ
เอาเงินมาจังหาร้อยเนี่ย
เอาไปหยังค่ะ
มันส่งค่ารถให้มันเมียบ้าน
เขาจะมาเสียงดีที่เอากับใครเคียงกันกับน้องยายีพนันลามาใจมองต่างกันเมืองแน่
ยาหยีเจ้ายับไปเมืองนู้ยาหยีน้องยาหยีนี่
ปาดตอนแรกอีนี่ใส่สีสีชมพูอยู่
เออ
ยายีมาอีนี่ใส่สีโอวันตินเลย
อันนี้ยาหยี
เออ
อันนี้ยาสูตร
คือที่เป็นยาปันดงนะรุ่นนี่
เอาจังซี่เบิ้งลักษณะแล้วกันมาเป็นตลกนี่สิไข่อยู่แต่ว่าอันนี้หนูหัวกระเลียนจบไหมแมันบอมาสมัครมือนี้เป็นมือแรก
แม่นจ้า
เออมาตลกกับอยู่น้ำมูมูแม่แจ็คกี้เด้อล่ะเด้อ
จ้า
ไปอยู่น้ำอีโต่งซะ
มึงอย่ามาขึ้นรถคันเดียวกับกูเด้อกูบอกให้เด้อ
อันให้พ่อถามเนี่ย อันเป็นสาวสองหรือว่าเป็นแนวใดนี่เป็นผู้ชายหรือเป็นสาวสอง
เป็นผู้ชายจ้า
เอาผู้ชายคือมีจ่า
ผู้ชายหูจัก
อีหลามาแต่บ้านใดลูก
มาจากบ้านหัวสร้างตำบลโคกกอจ้า
โอ้บ้านหัวสร้างตำบลโคกกอ
ทางเดียวกันกับมัน
เสียใจนะคะ บ้านฉันอยู่ในเมืองค่ะอยู่ติดอาชีวะผีเด้อเฮียนฉัน
กระซักอยู่สารคามเพื่อกันนึกเอา
เอาเอานะครับพี่น้องเลี้ยงซอยกันเด้อเลี้ยงยากแน่จักหน่อยก็ต้องเลี้ยงซอยกันละเป็นตะเปียงเขาอยู่
รุ่นนี้บ่กินเข่าค่ะกินแต่อ้อยค่ะ
กินห้ำจ้า
โอ้ยแหงสิเปียงค่ะก็อ้อยบัดเนี่ย
เลี้ยงซอยกันเป็นหยังกระไดนะครับผู้ให้ผู้ดีกระเบิงแย่งซอยกันลูกเต่ามาเพิงมาอาศัยเอาบ่เป็นหยังนะครับรับสมัครไว้น้องโอเนาะครับ
อันนี้ลูกอีแจ๊ค
เออ
ไปเอาลูกมั่วฝากดูตรง
อีโต้งก็ไม่รู้อีกที
ยังมีลูกไม่ใช่โต้งอีกจีมือนี่
อีโต้ง
นี่เด้
ไปอย่าไปใกล้ล่ะ
มึงอย่าไปใกล้ลูก
จ้าไปใกล้
อีหมูแม่จำจำหนี
เอา
สัมภาษณ์ดู
สวัสดีครับ เติ่งชัยนรงค์เสียงอีสานนะครับ
โอ้น้องเติ้ลใช่ในโรงเสียงอีสานแสดงมามากกับแม่นกน้อยแม่นบ่นี่
แมนครับ
เติ้นผีบ่อยากบ่ได้บ่ลูก
โอ้เมียมึงตีนามสกุลมาที่บอกเป็นมงคลแท้
อย่าเป้าเอาเขาสังกัดต่อทางนั่นก็ได้
เอื่อยครับ
ครับ
ฝากปากลานได้เด้อครับ
อุ้ยดัดแขวอย่างนี้
มากป่ะครับ
มักอยู่ครับ เป็นตะเลี่ยล่ะขนติดแขว
เอ้ย
เลี้ยหยังเลี้ยหยัง
เลี่ยเลี่ยเลี่ยไอติม บักลาเติ้ลมากับคุณแม่นกน้อยอุไรพรพระเอกเกณฑ์ไหมของเสียงอีสาน
มาใหม่เป็นปีแรกแม่นบอ
แมนครับ
บ้านอยู่ไสครับ
ศรีสะเกษครับ
โอ้คนศรีสะเกษ
กูว่าแล้วมันแหล่คือกันอยู่ อีปามี
เอามาฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องช่วงนี้เป็นไล่กลุ่มเปิดเนาะ
ค่ะ
แม่นกน้อยมาตั้งแต่เมื่อวานมา standby ล่อเสิร์ฟความสุขกับพี่กับน้อง แล้วก็วันนี้คุณวัดศิวดลนะฮะเซียวหักเซียวแพงของผม
เตรียมพร้อมมาแล้วค่ะ
แมนเพิ่นเป็นผู้บริหารวงในปีนี่บ่ธรรมดา
ค่ะขยับจากศิลปินพระเอกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนี่ขึ้นมาบริหารวงใหม่เรียบร้อยแล้ว
เป็นหัวหน้าวงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์พร้อม
แมนค่ะ
นะครับมื้อนี้เอาเพลงมวลมวลเอาการแสดงดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง
ค่ะ
ขอแห้งพี่น้องสนับสนุนครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ เข้ากลุ่มปิดตอนนี้อยู่ในกลุ่ม สามพันสี่ร้อย คน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณขอบคุณน้องที่สนับสนุนเข้ามาโดยตลอด
พี่น้อง
เจ็ด อี พี แล้วยังไม่ทิ้งเลย
บ่ต้องเข้ามาหลายดอก เอาอีก เอาอีก หกร้อย คนซะ
เอาอีกแค่หกร้อย
คันครบ สี่พัน คนแล้วบ่ต้องรับคนเข้ากลุ่มเด้อพ่อแล้ว
เอาเนี่ย
ผู้ใดกับเขาท่านกับท่านผู้ใดเขาบ่ท่านก็แล้วไป
มาสิบ้าเอาอีกแค่น้อยเนี่ยตี
ทาไง
โอ้
เฮ้ย
ว่าตู่
อีกโดนอยู่ได้เสียออกวง
พี่น้องเขามาหลายๆเด้อเขามาหลายๆรอบนี้นะครับเดินทางมาถึง อี พี เจ็ด แล้วบางคนพี่น้องซื้อไว้แต่ว่ากระบไดเบิงแต่สามารถเบิงย้อนหลังได้เช่นเดียวกันบางคนบอกว่าขอแต่เป็นใจเกินร้อยนี่สนับสนุนด้วยความหัก
แม่
ร้อยยี่สิบแปดบาทบ่แพงเพราะว่าได้ปัจจัยจากพี่น้องมาเนี่ยเฮากับมาดูแลเรื่องผลงานโชว์ในแต่ละรอบมีการแสดงอย่างหลากหลายให้พี่น้องได้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะในทุกๆรอบการแสดงนะครับร้อยยี่สิบแปดบาทพี่น้องผู้ใดซื้อมือนี่ขอให้ได้ร้อยยี่สิบแปดล้านกลับขึ้นไป
สา
ธุถือว่าพี่น้องซื้อบัตรเข้ามามือนี้ส่งเอ็มออนเมื่อบ้าน
เออเพราะว่าเอ็มออนก็สิได้กลับขึ้นไประเบียบวาทศิลป์แล้วเด้อพี่น้อง
เอาบอยู่นี่บ่
สิส่งมันกลับแล้ว
มาอยู่นี่กับเปียงแนวกินเขากูกินบวชมั่นมาหันซี่ถ่วยพุ่น
ต้องขอบคุณระเบียบวาทศิลป์นะครับที่อนุญาตให้เอ็มออนมาช่วยสร้างงานทั้งงานละครแล้วก็งานโชว์ให้เวทีไลฟ์สดของใจเกินร้อยรอบนี้ก็ถือว่าเลี่ยงทรงเอ็มออนน้ำเนาะแล้วก็พี่น้องถือว่าได้มาต้อนรับบุคคลสำคัญนั่นก็คือมาให้กำลังใจแม่นกน้อยทางด้านกลุ่มปิดแฟนคลับเสียงอีสานก็เช่นเดียวกันนะแฟนคลับเสียงอีสานนี่บทธรรมดาเด้เออบ้านใดก็แล้วแต่มือนี่ให้เป็นเป็นครอบครัวเดียวกันมาตุ่มมาโฮมกันบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับเสียงอีสานแฟนคลับใจเกินร้อยแฟนคลับสาวน้อยลำเพิ่นโชว์นะครับหรือแฟนคลับเอ็มออนนะฮะมือนี้มามาส่งทางให้ไปมองที่มักที่ชอบเด้อ
วันอักเอ้าไม่ได้ไปไกลปะนั่นแม่นอีพี่นี่หัวหน้าบ่จ้างกะสิคอมาได้เดี๋ยวนี้
เอาคือว่าจังสัน
เอาแม่ฉันมาแม่เนาะ
คือได้ยินว่ามือนี้ขนสุดมาหลายคักหลายแน่แท้
บ่ได้เอามาหลายปกติเราใส่สูทเก่าแต่ว่าอีพี่นี่กูได้ยินว่านักศิลปินรับเชิญเป็นใครกูตัดชุดใหม่เลย
ย่านย่านแพ้แม่สันบอก
อ่าบ่ได้มาแข่งแม่ด้วยค่ะ
เป็นอย่าง
เพราะว่าเจ้าไหนก็คิดว่าคือสีลมแล้วบ่ลงหรอก
เมื่อนี้แม่ก็บ่ธรรมดาหลังจากที่แม่ได้หยุดพักเพื่อดูแลร่างกายนะครับในช่วงที่ประสบอุบัติเหตุเนาะเวทีนี้เป็นเวทีแรกที่แม่ร้องเพลงและหลากหลายเพลงนี่บางเพลงนี่สิบยี่สิบปีแล้วแม่ขุดขึ้นมาห้องในมือนี้
ถือว่านำมาฝากแฟนๆนะคะให้หายคิดฮอดคิดถึงกันเลยนะคะลุกเก่าๆมือนี้ควบคู่มากับสร้างในตำนาน
เออผู้ใดล่ะ
คุณเอน้อยแต่บ่น้อยคือจังซื้อ
แม่นแม่นหยังบ่น้อย
ฮะ
แม่นหยังบ่น้อย
คิงเล่าหันดิ
ตะกี้แล้วกับผู้น้อยๆโอ้ยมีความเก่าความหลังกันตัวกับคู่เอนี่
แม่นหยังล่ะ
ความเก่า
เอานี่แล้วผู้สีดนาให้คอยผู้แรก
เขาเราเป็นหมอกระเป๋าน้ำตี
แม่
อันบททั้งในบอกให้คนฟังซื้อเอาบักลาอันนี้เป็นหลานไส้แม่นก
ค่ะ
เป็นพระเอกเจนใหม่ของเสียงอีสานฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อหมอลำระดับตำนานและยังคงมาตรฐานอยู่คือเก่าเหมือนเดิม
แม่นค่ะ
นะครับ ไปล่ำไสพี่น้องกับไปตุ่มไปห่มไปเบิงไปแง่ง ที่สำคัญศักดิ์ศรีของแม่นกน้อยการันตีผลงานการแสดงในทุกๆ ปี แล้วก็มีหลานไส้มีศิลปินคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเมื่อนี้บักลาสิมาห้องเพลงหยัง
เอาเปล่าครับ
ฮะ
เอาค่ะ
เขาบ่ได้ถาม
โอ้ยเขาบ่ได้ถามเจ้า
เขาไม่ได้ถามเขาสิห้องเพลง
เอาซื้อเพลงที่นั่น
ครับ
จากแล้วว่ามันถามเอี้ย
เอาเอาอุ่นเครื่องเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขากลุ่มปิด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทครับ ขอแห้งสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อเอาเปล่า
เอาเปล่า
ขอบคุณแฟนๆที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นแรงสนับสนุนให้กับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ บัตรหนึ่งใบคือกำลังใจของแฟนๆทุกท่านนะคะเมื่อนี้ศิลปินมาหลายค่ะพี่น้องคนละหนึ่งใบก็ได้ ถือว่าเป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นแม่นกน้อยอุไรพรไม่ว่าจะเป็นพี่วัดศิวดลค่ะ และก็ศิลปินของหมอลำใจเกินร้อย ยังล่อรับใส่พี่รับใส่น้องแบบแน่นเอียดคือเก่า
ค่ะ
อ่ะไปกันเลยค่ะ
เอาเปล่า
เฮ้
สวัสดีเด้อครับเติ่ง